ราชการในในจังหวัดนั้นเนี่ยได้ให้ความร่วมมือกันอย่างดีนะครับทางกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับปัญหาเรื่องการกัดเซาะการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับปัญหาเรื่องแหล่งน้ำนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นทั้งแหล่งน้ำบาดาลนะครับน้ำบนดินและน้ำใต้ดินนั้นนะครับเป็นที่น่าเสียดายว่าจังหวัดตราดเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีปริมาณฝนตกมากที่สุดในประเทศไทยปีหนึ่งเนี่ยมากกว่า สี่พัน มิลลิเมตรแต่ว่ากักเก็บน้ำได้เพียงแค่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง จึงเป็นหน้าที่ที่สำคัญของกรมทรัพยากรน้ำแล้วก็กรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่จะต้องเร่งจัดภาชนะเก็บ น้ำฝนที่ตกลงมาเหล่านั้นซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเองท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ท่านรองนายกท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินมากนะครับเพราะว่าธนาคารน้ำใต้ดินที่พี่น้องประชาชนสามารถดำเนินการได้เองนั้นจะเป็นการกักเก็บน้ำที่ระดับผิวดินประมาณสามเมตรห้าเมตรแปดเมตรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องให้เลยชั้นดินเหนียวไปก่อนเพื่อที่จะสามารถให้น้ำนั้นเนี่ยซึมไปในชั้นทรายชั้นหินได้นะครับการกักเก็บน้ำเหล่านี้จะได้เปรียบกว่าการกักเก็บน้ำบนดินเพราะว่ามันจะไม่มีการระเหยแต่ว่าข้อสำคัญคือคุณภาพของน้ำที่เก็บไปนั้นนะครับจะต้องมีความสะอาดเพื่อที่จะได้ใช้ในแล้งต่อไปได้นะครับปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับแม้แต่เรื่องขยะนะครับผมได้ฝากท่านผู้ว่าว่าถ้าเป็นไปได้ตามเกาะทั้งหลายที่อยู่ในจังหวัดตราดนั้นเนี่ยซึ่งมีเกาะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเยอะมากเนี่ยผมไม่อยากให้เกิดกรณีอย่างเช่นที่เกาะสมุยอีก ถ้าหากมีขยะเกิดขึ้นในเกาะแล้วผมอยากให้บริหารจัดการบนเกาะให้เสร็จเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็คือจะฝังกลบจะทำเป็น อาร์ ดี เอฟ หรือจะทำเป็นอะไรไม่อยากให้มีการขนขยะข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามาที่แผ่นดินใหญ่เพราะว่าเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาอย่างเช่นที่เกาะสมุยปัจจุบันเนี่ยขยะกว่าเก้าสิบตันก็ยังไม่ได้รับการกู้ขึ้นมานะครับแล้วก็เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาซึ่งส่วนใหญ่จะมาจากความผิดพลาดหรือว่าความประมาทเลินเล่อของของของมนุษย์ทั้งนั้นมันประเมินค่าความเสียหายนั้นเนี่ยไม่ได้เลย